สรุปประเด็นทองคำนะครับนักลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ถ้ามีใครถามผมว่าวันนี้เน้นเทรดหน้าอะไรคำตอบชัดเจนตายตัวเหมือนเดิมครับว่ารอย่อเทรดหน้า buy นะครับ ถามต่อว่าแล้ว buy เนี่ย buy ที่จุดไหน กรอบราคาตัวนี้ที่เราใช้กันมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะจุดครับไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ วันนี้เหมือนเดิมครับ แนวรับเก่าแปรเปลี่ยนเป็นแนวต้านใหม่ ไม่น่าเชื่อว่าราคาทองจะมาถึงเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวานนี้เราคุยกันนะครับในช่วงเช้าๆเนี่ยเราเห็นราคาทองกำลังย่อ เราเลยให้เงื่อนไขกับนักลงทุนว่า ถ้าราคาทองไม่ย่อต่ำกว่า สามสามแปดสี่จุดแปด ไม่ช้าก็เร็วยังไงเขาย้อนกลับมาที่ high เดิมแน่ และก็จะไป high ใหม่ ซึ่งตอนนี้เป็นไปตามแผนการที่เราคุยกันเอาไว้ ตั้งแต่ตอนเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่ผมจะต้องทำในวันนี้ก็คือการหาแนวต้านตัวใหม่ให้กับนักลงทุนครับ โดยการหาแนวต้านในวันนี้ผมจะไม่ได้ใช้เครื่องมือตัวเดิมที่ผมใช้ตามปกติครับ เพราะว่าราคาทองคำเนี่ยมีการเบรกกรอบสามเหลี่ยมไปแล้ว ตามหลักของเทคนิคแล้วนะครับ ทางฝั่งของขา buy เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวัง เวลาที่กราฟเกิดการเบรกกรอบหรือ pattern ใดๆก็ตามแต่ ถ้ามันมีเหตุอันควรจริงๆ หรือว่ามีข่าว ราคาของทองคำนั้นมักจะมีการย่อตัวกลับลงมาทดสอบอีกสักรอบหนึ่ง ส่วนใหญ่นะ อันนี้ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ ถ้าเขาย่อจริงๆเนี่ย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าระยะทางจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน จุดได้เลย อุ๊ย นั่นเดี๋ยวพี่รีบปิดทำกำไรตอนนี้ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง คือเรามีจุดในการดูกำลังกราฟอยู่ว่าทองมันจะปรับฐานเร็วๆนี้ไหม อย่างในวันนี้ครับเมื่อวานเนี่ยตัวเลขวัดกำลังกราฟอยู่ที่ประมาณ สามสามแปดสี่ ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมีจุดใหม่ละ ตัวเลขวัดกำลังกราฟของเรานั้นจะอยู่ที่ราคา สามพันสี่ร้อยสี่ ในวันนี้ราคาทองคำถ้าเกิดการย่อตัวใดๆก็ตามแต่ ไม่สามารถลงต่ำกว่า สามสี่ศูนย์สี่ ได้เลย หรือว่าตัวเลขตัวนี้นักทุนไม่เห็นอีกแล้วนะครับ แปลว่าไม่ช้าก็เร็ว เหมือนเดิมครับ เขาจะกลับไปที่ high เดิม แล้วก็ไป high ใหม่ต่อไปเรื่อยๆครับ แปลว่าการปรับฐานใหญ่ของราคาทองยังไม่จบ เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าทองจะย่อไหมคะพี่ควรจะเก็บกำไรเลยไหมคะ ผมให้หลักการดูไปแล้วนะครับ ซึ่งชัดเจนมาก สามสี่ศูนย์สี่ ถ้าไม่เห็นขา buy ที่มีกำไรไม่ต้องทำอะไร ตั้งกันทุนให้เรียบร้อย ปล่อย run ต่อไป กำไรนั้นทุนจะสามารถ run ได้เรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้ indicator ในการดูด้วยซ้ำแต่ถ้าสมมติว่าแท่งเทียนสีแดงที่เริ่มมีการย่อตัวลงมาครับ ปัจจุบันนี้ย่อมาแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุด ไหลลงอีกไปจนถึง สามสี่ศูนย์สี่ ซึ่งมีระยะทางประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย จุดครับ จากยอดด้านบน ถ้าแบบนี้ค่อยเตรียมตัวพิจารณาแบ่งเก็บทำกำไรบางส่วนครับ เพราะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า โอ้โอเคครับ กำลังฝั่งของขาบายนั้นเริ่มที่จะชะลอตัวบ้างแล้วนะ นั้นทุนพอจะตามทันกันอยู่นะครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าถ้าผมไม่มีของเลยครับคุณแล้วผมอยากจะบายนี่ผมจะบายยังไงได้บ้าง จุดของการบายใจร้อนน่าจะอยู่ที่โซน สามสี่ศูนย์สี่ ครับ ส่วนจุดใจเย็นในวันนี้ให้แค่โซนนี้เลยครับ จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ สามพันเจ็ดร้อย สามพันสาม ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โซนแถวนี้สามารถ buy ได้ทั้งหมดเลยครับ พอจะตามทันกันอยู่นะอ่ะแล้วโซนน้ำเงินด้านล่างล่ะคุณครับให้ buy ไหมไม่ควรแล้วครับ วันนี้หน้า buy ถ้าควรจะเทรดจริงๆเนี่ยมีแค่สองจุดนี้ คือตัวเลขด้านบนนี้นะครับกับแค่โซนน้ำเงินตรงนี้อ่ะแล้วด้านล่างให้ไว้ทำไมครับให้ไว้สำรองเอาไว้แก้ไม้แต่ ถ้าจะต้องเลือก buy สักโซนใดโซนหนึ่งนะครับผมบอกกับนักลงทุนเลยว่าโซนน้ำเงินตรงกลางนี่แหละสวยที่สุดแล้วครับ สวยกว่าสามสี่ศูนย์สี่แล้วครับแน่นอนสวยกว่าสามสี่ศูนย์สี่เลยครับเพราะว่าโซนตัวนี้เป็นโซนกลับมา retest ของขา buy ซึ่งถ้าทองคำจะลงจริงๆถามว่าขา buy ยอมได้ไหมยอมได้เพราะว่าถ้าลงมาแล้วขึ้นอีกชุดหนึ่งเนี่ยโอ้โหคราวนี้ไปไกลมากเลยนะครับเพราะถือว่าการ breakout ของคุณเนี่ยสมบูรณ์แล้วแต่ปกติแล้ว breakout รอบหนึ่งเนี่ยก็จะมีความสมบูรณ์อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าจะ breakout แบบสมบูรณ์ที่สุดเลยคือการ breakout แล้วก็ retest แล้วก็ขึ้นต่ออีกสักรอบหนึ่งโอ้โหอันนี้ชัดเลยจะเป็นการการันตีและยืนยันเลยครับว่าขา sell ไม่เข้าตลาดแล้วอย่างแน่นอนดังนั้นขา buy ในวันนี้ครับเราจะเข้า buy เดี๋ยวผมมีจุดให้แล้วใจร้อนกับใจเย็นขออย่างเดียวครับว่าขา buy อย่าประมาทถ้าเราจะ buy ตรงนี้เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าถ้าราคาไหลมาที่โซนนี้เนี่ยจะทำอย่างไรต้องคิดเผื่อนะครับก่อนจะเข้าออเดอร์นะดังนั้นในวันนี้เป็นผมผมจะทำการ pending order ตรงนี้ล็อตน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าจุดนี้เอาไว้แค่รักษาโอกาส แต่จะมาจัดเต็มแน่นอนครับในบริเวณโซนตรงนี้โซนด้านล่างที่ผมจะจัดเต็มนั้นมีระยะทางแค่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดผมก็ต้องไปคิดคำนวณแล้วว่าผมจะเทรด หนึ่งพันห้าร้อย จุดตรงนี้อย่างไรดีไม่ให้พอร์ตผมแตกและก็ติดลบไม่เยอะมากนี่คือสิ่งที่ขา buy จะต้องทำครับ ขา buy ตามทันไหมครับถ้าเกิดว่าขา buy ตามทันรบกวนขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวด้วยนะครับทุกคน และถ้าเกิดว่าไม่เป็นการรบกวนนักทุนเกินไปนะครับก็ฝากพี่ๆสมาชิกทาง Facebook กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับทาง YouTube ด้วยนะครับนักทุนนะโอ้โหช่วงนี้หลังๆนี้ยอดแชร์แบบขึ้นยากมากเลยนักทุนครับแต่ก่อนแบบว่าสามสิบแชร์ห้าสิบแชร์ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าแชร์บ้างสิบสองแชร์บ้าง ยังไงรบกวนหน่อยนะครับขอบคุณมากครับทุกคนครับ โอเคเมื่อขา buy เข้าใจแล้วทีนี้มาดูขา sell กันบ้างขา sell เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปครับนักทุนมาดูกันที่กรอบ time frame หน่อยว่ามันจะมีแนวต้านตรงไหนบ้างอันดับแรกเลยครับมองเป็นภาพใหญ่ๆนิดหนึ่งเราจะเห็นว่า มันเป็นลักษณะ pattern ตัว W W แบบอะไร W แบบบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวคือมันเป็น W ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แล้วโดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เกิดเป็นลักษณะ pattern ตัว W แบบนี้ ราคาก็จะมีโอกาสกลับมาทดสอบที่บริเวณ high แถวนี้ได้ครับซึ่งแน่นอนว่า high ตรงนี้นั้นอยู่ที่ราคาประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด แสดงว่าด้านบนเนี่ยมันจะเป็น high ที่เดี๋ยวต้องมีบางคนเนี่ยเขาทำกำไรเขาทำการกด sell แบบระยะสั้นแน่ๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้แนวเสริมไว้ตรงนี้เลยนะครับโอเคเราได้มาละ ชึบ เสริมระยะกึ่งกลางอีกสักนิดหนึ่งเพื่อมันจะใกล้กว่า เอาละได้มาแล้วครับได้มาเพิ่มอีกสองแนว เดี๋ยวใส่ตัวเลขให้พี่ๆนิดหนึ่งนะครับนี่เลยแนวใหม่ของเรา สามสี่สองเจ็ด กับโซน สามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ครับวันนี้มีแนวสุดท้ายเลยแนวต้านแค่นี้เลยครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันมันมันหลุดมานานแล้วล่ะครับตัวแนวต้านนะครับแต่ก็ขอให้นักลงทุนนั้นพิจารณา มาเริ่มต้นกันที่คำถามของขา sell กันก่อนว่าคุณครับพี่ติด sell อยู่ที่ด้านล่างแบบนี้พี่ควรจะทำยังไงดีติด sell ลึกไหมต้องคุยกันก่อนถ้าสมมติติดอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย ต้นๆหรือว่าติดอยู่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะนักลงทุนนะเขาเรียกว่าติด sell ที่ไม่ได้แบบว่า ต่ำกว่าสามสามเจ็ดเจ็ดเนี่ยผมว่าอันนี้รอลุ้นได้นะเพราะระยะทางมันไม่ได้ไกลกันมากประมาณ สามพัน จุดครับแต่ถ้าสมมตินักลงทุนบอกว่าโอ้โหคุณครับพี่ติด sell อยู่นี่เลย สามพันสามร้อยสามสิบ ต้นๆเนี่ยค่ะอันนี้คือมีปัญหาไหมครับมีมีแน่ครับตอนนี้ใครมีไม้ sell ต่ำกว่าสามสามเจ็ดเจ็ดทุกคนมีปัญหาหมดเลยถ้าไม่มีข่าวมาช่วยในทองลงไม่ถึงนะครับดังนั้นขอแยกเป็นสองกรณีนะกรณีที่คนติด sell ด้านบนพวกนี้รอได้นะครับไม่มีปัญหาเลยถ้าเราไม่ได้ overtrade กับประเภทที่สองคือติด sell ต่ำกว่าโซนตรงนี้อันนี้รอไม่ได้ไม่ควรรอถ้านักลงทุนรู้สึกว่ามันหนักพอร์ตเกินไปการพิจารณาแบ่ง cut ตัดขาดทุนผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีครับแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่อย่าลืมนะครับตัวนี้เป็นเพียงแค่คำเสนอแนะนักลงทุนต้องไปลองพิจารณากับพอร์ตของตัวอีกครั้งหนึ่งว่าเราควรจะ cut เลยดีไหมแต่ถ้ามันติดลบยังน้อยๆอยู่ก็ถือรอต่อไปได้นะครับเพราะว่ามันยังมีโอกาสในการย่อตัวได้บ้าง ทีนี้ถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากจะออกไม้แก้หรือผมไม่มีของด้วยเนี่ยเราจะ sell กันตรงไหนดีต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนครับทุกท่าน คน sell เนี่ยมีตลอดนะตามแนวสำคัญนักลงทุนเห็นไหมครับเนี่ยสามสี่หนึ่งเจ็ดก็เริ่มมีการย่อตัวเดี๋ยวพอขึ้นไปสู่โซนด้านบนได้นะครับในกรณีที่เขาลงมานะและไม่สามารถลงผ่านสามสี่ศูนย์สี่ไม่ช้าก็เร็วครับระหว่างวันเลยตอนบ่ายเนี่ยมันกลับมาที่ยอดเดิมแล้วมันไป high ใหม่นักลงทุนค่อยไปรอ sell ที่บริเวณด้านบนก็ได้แต่การ sell ในแต่ละครั้งของนักลงทุนนั้นควรจะตั้ง ที พี อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน จุดเท่านั้นสั้นๆนะครับยังไม่มีเหตุผลอะไรให้ขา sell จะต้องถือแบบว่าในระยะยาวเว้นแต่ว่ามีข่าวเข้ามาแทรกในระหว่างวันถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเดี๋ยวผมจะรีบรายงานให้กับนักลงทุนทราบที่หน้า Facebook Page เลยนะครับนักลงทุนจะได้สามารถรันกำไรไม้ sell ต่อได้แต่ถ้าถามถึงณขณะปัจจุบันนี้เลย แปดโมงยี่สิบห้านาทีเห็นทองคำเริ่มมีการย่อตัวลงมาเนี่ยค่ะเขาไม่ได้มีข่าวอะไรใช่ไหมตรวจสอบให้ตอนนี้แบบทันควันเลยตอบได้เลยทันทีว่าไม่มีนะครับยังไม่มีข่าวอะไรตลาดหุ้นยังนิ่งย่อตัวดอลลาร์เริ่มมีการฟื้นตัวอ่ะอันนี้อาจจะเป็นแค่สาเหตุหนึ่งนะครับเป็นการฟื้นตัวตามเทคนิคธรรมดาซื้อขายปกติดูจากตัว volume ก็ได้ที่ไม่ได้เกิดการ spike ใน time frame เล็กๆคำว่า volume spike หมายความว่ามันจะมีการดีดตัวที่สูงกว่าปกติอันนั้นคือเป็นแท่งที่มีข่าวแต่อย่างตัวนี้ครับนักลงทุนจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของ volume นั้นยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่ไม่สามารถเอาชนะ พวก volume สูงๆก่อนหน้าได้ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับ โอเค ก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกัน ผมรบกวนพิมพ์คำว่า sell ให้ผมหน่อยนะครับนักลงทุนนะอุ้ยไม่ต้องพิมพ์คำว่า sell ครับ พิมพ์เลขสองก็พอแล้วครับ ทีนี้ เมื่อแผนการของผมจบไปเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูแผนการจากทางฝั่งของ Trading View กันบ้างดีกว่าครับว่าวันนี้เขาให้มุมมองกับเราอย่างไรนะครับ มาเดี๋ยวผมจะ สลับแล้วก็ไปอ่านแผนให้ครับนักลงทุนครับมาดูกันเลย ชื่อ เดี๋ยวผมปรับแนวสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวปรับตารางใหม่ก่อน ตารางบริหารพอร์ต เอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ โอเคแบบนี้แล้วกันครับ แผนการเทรดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แบบมี ที พี เอส แอล ชัดเจนนะครับ ใครมองไม่เห็นก็สามารถขยายหน้าจอแล้วก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการไฟล์ตัวนี้นักลงทุนสามารถไปกดรับได้ ง่ายๆเลย เพราะว่าเป็นของฟรีนะครับ ที่ใครก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ อยู่ใน ตัวของ ไลน์ at Official ของผมนะครับ ซึ่งจำกันง่ายๆเลยครับนักลงทุนครับ แอท คูเปาหนึ่งสองสาม นี่เป็น ไลน์ Official แบบนี้นะ ทุกคนไปกดรับได้เลย เมนูตัวแรกสุดครับ จะเป็นเมนูที่เราสามารถเอาไว้รับในส่วนของพวกนี่เลยครับ แผนการเทรดทองคำข่าวสารด่วนระหว่างวันก็สามารถเข้าไปกดรับกันได้นะครับ ทีนี้มาดูครับ แผนเทรดสั้นที่ทางฝั่งของตัว TradingView ให้เอาไว้ คือการเข้า buy เลยที่ราคาประมาณ สามสี่หนึ่งสี่ถึงหนึ่งหก ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ อุ้ยตอนนี้ทะลุลงมาแล้วนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ เอส แอล ประมาณเท่าไหร่ เอส แอล ประมาณ สามสามเก้าศูนย์ แสดงว่ายังไม่ เอส แอล ถ้านักลงทุนเข้าก็จะได้ราคาที่สวยกว่า แต่มันเป็นการเทรดสั้นนะครับ ถ้านักลงทุน ไม่ได้แบบใจร้อนจริงๆ ผมก็ว่ายังไม่ต้องรีบเข้าก็ได้ เพราะว่าจุดใจร้อนของเราเนี่ยอยู่ที่ สามสี่ศูนย์สี่ มันก็จะเป็นราคาที่สวยกว่าที่ทางฝั่งของ TradingView ให้มานะครับ ส่วนแผน Trading แผนแบบ Swing Trade ให้รอเข้า buy ที่ สามสี่หนึ่งห้า ถึง สามสี่สองศูนย์ อันนี้คือการ รอ buy แบบไล่ราคานะครับ ไม่ใช่ว่าราคาแบบมันย่อแล้วนะ ยังไม่ใช่ อันนี้คือรอ ไล่ราคาต่อราคาทะลุขึ้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยทำการ buy ตาม กรอบใหญ่อาจจะไม่ต้องมาดูกรอบเล็กกันบ้าง scalping นะครับ ให้เข้า buy ที่ สามสี่หนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งห้า ก็คือบริเวณแถวนี้เลยแหละครับเนี่ย เอ้ยวันนี้นี่ แผนเขามันแบบว่าแคบๆนะนักลงทุน แล้วก็ความเสี่ยงของฝั่งขา buy นะครับ ฝั่งขา buy เนี่ยยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ มีน้ำหนักมากกว่า ส่วนฝั่งขา sell หากเสี่ยงตัวเลข non farm payroll ในสัปดาห์หน้าโอ้อันนี้ก็คือสัปดาห์หน้าเลยไม่เป็นไร ถ้าจะต้องเลือกข้างในวันนี้ฝั่ง buy เนี่ยนะครับยังให้น้ำหนักมากกว่านะ อันนี้คือเท่าที่ทางฝั่งของ เอ ไอ มีการประเมินสถานการณ์มาครับ ว่าจะตีให้น้ำหนักฝั่งขา buy ซึ่งมีมุมมองที่เหมือนกัน แต่ของเขาเนี่ยมองว่า สามสี่หนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งห้า ถ้าเกิดไม่ผ่านน่าจะขึ้นได้เลย ส่วนสำหรับผมนั้นมองไกลกว่านั้นนิดนึงครับ ประมาณ สามสี่ศูนย์สี่ ก็ขอให้นักทุนพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทองคำนะฮะรวมถึงแผนการเทรดทองทั้งหมดของเราครับ ขอบคุณครับ